แต่ลูกค้าวาเจอะเฮงอยากมาเกะกับสางพรเมื่อเวลาผ่านไปสไปัปโมงปลายลายก็สําเร็จไปทีห้อยไลายนี้สร้างได้เอาสีดําสดใสสบายดียินด,ดีตอนทบเขา้าวู่้านเพนดาเททูเดอร์วันนี้ลูกค้าก็จะมาเกะไลนยลนย,ยนี้ลูกค้าไปซักกับสร้างอื่นหรือว่าอาจจะเป็นสร้างมือไหม่ก็ได้เนาะเขาจะเรีนไฟเฮงพพด และเห็ดให่เมงมุมเนาะมันจะแตกเป็นดำๆออกและนี่เขาเอื่นว่าเมืกแตกในเพราะว่าแหลนไฟแห้งโพดหรือว่าลงเข็มเขาเลิกโพดมันจะเป็นแบบนี้เนาะและเส้นบางบอนบางจุดมันจะขาด ลูกค้าวาเจอแหงอยากมาเกะกับสางพรเมื่อเวลาผ่านไปสัปโมงปลายลายก็สําเร็จพิธีห้อ,หอยลายนี้สางได้เอาสีดําสดใสเพื่อมั่นดําเข้มและบ่ให้เห็นลล่เก่ายามเวลาตกเกตมาบ้อนกกนและขมือเมียงมุมสางก็ได้เอาสีขาวใสเพื่อมั่นเห็นแจ้งและโดดเด่นสบายดีกินด,ดี้ตอนทาขคาสูฮานเพนดาเทปทูเดอร์วันนี้ลูกค้าก็จะมาเกะลาย หลายนี้ลูกค้าไปซักกับสร้างอื่นหรือว่าอาจจะเปลี่ยน้างมือไหมก็ได้เนาะเขาจะเรีนไฟเฮงพูด และเห็ดไห้ม่งมุมเนาะมันจะแตกเป็นดำๆออกและนี่เขาเอื่นว่าเมือกแตกในพาราะวาแหลนไฟแห้งโพดหรือว่าลงเข็มเขาเลิกโพดมันจะเปลี่ยนแบบนี้เนาะและเส้นบางบอนบางจุดมันจะขาดขาดและลูกค้าว่าเจอะแห้งอยากมาเกะกับสางพรเมื่อเวลาผ่านไปสมไปัมวงปลายลายก็สําเร็จไปที่ห้อยลายนี้สางได้เอาสีดำสดใสเพื่อมันดำเข้มและว่าเห็นไล่เก่ายามเวลาตกเกดมาบอนกลนและขอมือเมงมุมสางก็ได้เอาสีขาวใสเพื่อให้มันเห็น เช่งและโดดเด่น